ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ
เออเพีย
มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน ปัว มียายทองมิ่นเล่า ใส่สูทลายอำอายอยู่ทางพุ่นเป็นจังได๋มีหมากให้พอได้กินบ่
โอ้ยมีอยู่มันจะหมากยาว
เอาละบักลาถืออย่างเงี้ยกิน
มีในตรงบ่
ๆของธรรมชาติเนาะงานหมกตรงดี
กองไว้เอากองนั่น
โอ้โธ โอ้น้องมีตังก็มาช่วยโอ้ทำไมเยอะจัง
เอาเลย
โอ้ น้องมีตัง
เยอะแยะ
โอ้ยบ่เอาเป็นจังไดดอกง่ายบ่เนาะอ่านั่นน่ะ
โอ้ยโลกง่ายคักกว่า
พูดอ่ะโอ้ยเอามีตังช่วยด้วย
ผู้ใดก็มักผู้ใดก็อยาก
ช่วยเย็นนะ โอ้
เอา
แซ
ย่
บเสียนดินกับบ่มี
เอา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 นี่เอา
ว้า เสียนดินก็มีโอ้
โอ้
โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยมีตังโชว์หน่อยครับ โอ้ยไอ้พนวะ
โอ้เอา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ
โชว์ยายสิน้
มีตังมาช่วยยายศิลแล้วโอ้ถอนขึ้นง่ายยี่ตัวนี่
โชว์ยายสินเด้อ ถอนขึ้นง่ายอยู่
เอาวางไว้กับหมูลูกวางไว้กับหมู
หอบเลยตังหอบเลย้
โอ ยบ่ นี่น่ะ
โลคักเลยน่ะ
แล้วดกขึ้นมา
ถึงมาตั้งผิดมันลุก
พี่น้องเนาะ
ง่ายง่ายดีคักเนาะ
เฮ้ย
อืมช่วงสิดึงขึ้นดูดู
ยังบ่ขาดโอ้
เจ้าขายโลละสี่สิบถึงไม่กินสิบบาท
หมากหลาย
จับ
โอ้ โอ้ยช่วยโอ้ยตังเอาไว้ตรงโน้นลูกเอาไว้กองกับเพื่อนเลยกองกับเพื่อน
เอาช่วยช่วย
กองไว้กับเพื่อนเลยอู้ยหมากใหญ่จังเลย
ขายโลละยี่สิบบาทนี่ขายได้ไว้โลยี่สิบบาทนี่แล้วขายโลห้าสิบ
บากใจโอ้ย รองเท้า เฮ้ย
โลละห้าสิบ
เออเออ
ขายโลขายเจ้าขายโลเท่าไหร่
ห้าสิบ
ตีว่ามันขายโลละสิบบาท
โอ้ย กระเก่งตายตรงนั้น
โอ้ย
ขายโล
เนาะ
อ้าว
ละสิบบาทก็เจ๊งตาย
เฮ้ย
บ่เอาพ่อเพิ่นกินได้เลยล่ะ
แต่สิน
ห้าสิบบาทพอดีพองาม
รองเท้า
นั่นล่ะเขาว่ามันจะขายโลละสิบบาท
โอ้รองเท้าโอ้ไอ้หนูช่วยยายศิลเอาจะไปให้ยายมิน
เอามาลูกหอบมา
อุ้ยเก่งจังเลยหลานยายศิลเนี่ย
โอ้
โอ้โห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 โอ้เก่งจังเลยไอ้หนูคนเก่ง ช่วยทำงานอุ
เอาหอบมาลูกหอ้บมาหอบมาให้แม่
ย อุ้ยพุ่นอุ้ยพุ่นนี่น่ะเรา
เอา
รองเท้ารองเท้าอย่าทิ้งเหยียบรองเท้า
โอ้โตโตโตปาดตัวเบิ่งเงาน้ำ
หอบมาหอบมาให้แม่ลูกหอบมา
นั่นน่ะดูพุ่นล่ะ ขาวโอกโลกเลยวุ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูวุ้ยอ่ะ
ฮะ ปัว
อุ้
ปัวลุกคัก
ย
อืม ไปละ
โอ้ยดูน้องมีตังที่ไม่ช่วยยายศิลแต่เช้าเลยวันนี้ ฝ้าวมากูนะพี่น้องฝ้าวมากูเอา
ข้างในอยู่ใน
บ่
เอ้ย
เขาบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เพิ่นก็สั่งเนาะเพิ่นว่าสั่งยามลูกเต้าเพิ่นมาเนาะ
ไปคน
ก็เลยมากลไปให้ลูกให้หลาน ถ้าเขาได้ต้ม มามาผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อ กิโลละบ่แพงกิโลละห้าสิบบาทใหญ่ๆสดๆจากสวน
เอาหอมมาละ หอมมา
พุ่นมื้อนี้มีคนงานหลาย
เออโอ
เอ้
้
ยเปีย
เก่งมากเลย
เฮ้อ นึง
เพียคักหลายเพีย
เอ๊ะทางมิน เก็บ
ใหญ่ๆยาวๆเนี่ย
ใหญ่ๆยาวๆพันขาวพวงแล้วว่ะ
พันขาว
พันขาวพวง
ใหญ่ๆยาวๆขาวๆอวบ
ในเต็มแน่น
ๆกินแล้ว คับปากอ่ะ แซ่บหลาย
แซ่บทุกเม็ด
แซ่บทุกเม็ด
มันทุกเม็ดอร่อยทุกคำ
แซ่บแซ่บแซ่บของแซ่บอีสาน
โดนโดน
ของธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดหยัง
แต่หังโดน
ปลูกไว้ในดินซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ใส่เวลาโดนอยู่ หมากต้องดีเต็ม
พูดล่ะ ปิดหน่อยๆ เออหาที่เลยหาที่บาท หอมมาละหอมมาหอมมา ไอ้หนู
เอาไอ้หนูช่วยหน่อยโอ้ยเก่งจังเลยไอ้หนูมีตังนี่
หนูหอมมาให้แม่โอ้ยเก่งจังเลยเนี่ย
หนูมีตังเก่งจังเลย
ช่วยแม่ทำงาน
มาแต่เช้าเลย กับไอ้หมอก แล้วพี่น้องกูสัมพัง สัมพังหอดสองโมงเช้าลอยมาเอาก่อนเพิ่นจะข้าวกัน ลอยมาเอาจะข้าว พ่อได้ลูกหลานได้ต้ม
ปลูกยังบ่ได้ขายดอกอ้วนเฮานี่เราบ่ได้เฮ็ด ปลูกผักชีผักหอมขายในเปียงจะมาแพงคักแท้
บุกเปียงผู้ใดหามเนาะ
จะแพงตัวมันแห้งมันแหลงมันเห็ดยากนี่
อืม
มันบ่มีมั้ย
หากินยากแม่บัดนี้
มันก็มักฝนมักนั่นแดดปานนี้ดอกเว้ย
ผู้ใด
เอาสแลมมากลางเนาะแม่กินปลูกกิน
มันลองเบิ่งสิ
เอ้ย อ้าวไอ้หมอก็มาช่วย ช่วยวุ่นวาย
ถ่ายรูป
ช่วยวุ่นวาย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับตังหน่อยสิ
ไปไปกอด
เออ
ไปหาตังไปหาตังไปไป
โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปพนะตังวะ
ไป
ใส่แรงงานเด็กค่ะมื้อนี้ <laughs> เด็กขยันโอ้ยเก่งจังเลยไอ้หนูมีตังอ้าว หนูมีตังเก่งจังเลย
ถ่ายรูปมาลูกมา ถ่ายรูปโอ้ขอบคุณครับโอ้
ถ่าย โถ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 เก่งเก่งเก่ง อ้าวไอ้หมอกช่วยมีตังหน่อย
เอ้ยหิ้วไปไหนลูกเอาให้แม่ใส่มันจะปวดเอาท้ายรูปเอาท้ายรูปมันนะ
จังสิละพี่น้อง มันสิเฮียลูก มันสิเฮียโอ้ยเอามึงมึง มึงถ่ายรูปให้เอา โอ้โห
เอามาใส่เอามาใส่ให้แม่เอามาใส่
ขยันจังเลย ขยันจังเลยไอ้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มาเอามานี่เอามานี่
เอามาดิ
เอา
ได้บ่ได้เจ็บแมวแบ่งยายมิ้นยายโคน
เอาครูไม่แม่เก็บบักลาไปหอบมาบักลาไปหอบมาเลย
ยายมินเป็นคนปิด เออ ยายมินเป็นคนปิด
แม่เป็นคนปิดเอามาใส่มากับแม่เนี่ยเร็วๆ
ไอ้หนูเป็นคนเก็บ อ่ะ
ใคร
เดี๋ยวใครใครมา
ใครมาพวก
โอ้ยใครมาเยอะแยะเลย
ใคร โอ้ยอีแดงกับอีผ้า
โอ้
มาซอย
เอาปีโดด เอาไปปิด
มาอีกแล้วสองคน
มาซอยเรียกสินมาเดิน
ไปดูซิใครมา
เอามื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยแอแงะซ้ำนี่ก่อนนะคะเนาะ เกษตรทั่วทิพย์ทั่วแดน
กูอยู่ขายยามาเนาะกลัวมันหยังเนี่ยกลัว กลัวมันรู้อีเมล
ว่าไม่แดง ว่านี่ว่านี่แมวนี่สั่นว่านั่นว่าลูกอีแมวมัน
มีคนมาชมสวน ไว้ซ้ำนี่ก่อนผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถึงหมาถึงคนแหละล่ะ